เอา ต่อคลิปสองครับเมื่อกี้สายเข้า เอาเพิ่นไปยกตู้บ้านบ่เสีย
บ่บ่ไม่ยกอ่ะกำลังกำลังยก
ที่ยกยืนบ่
กำลังยกยก
สองนิ้วมันบ่
เพิ่นยกนิ้วเครื่อง
เอาสิเอานิ้วเครื่องเตะ
เออเดี๋ยวเราซื้อเหล็กมาหน่อย
โอ้วงเดียนดีๆด้วยนะของเขาไปเบิด อันนี้
ไอ้แต่ว่ามันมีระบบอัตโนมืออยู่อันนึง
หกแปดครับ เอียง เอามาใส่ไว้ดิ
บ่ บ่มีมอเตอร์สวิง
เอาบ่ซื้อมาใส่
บ่รู้เพิ่นว่าสิเพิ่นเลยว่ามันมันต้องสวิงเอา
ไม่
จริงเหรอ
ระบบระบบอัตโนมือครับตัวนี้ที่เด็ดเลย เอาอย่ามาใส่อย่างที่งานงานเยอะงานฉีดยาเยอะ
สามไร่สี่ไร่ มื้อละเจ้าสองเจ้า ทั้งมื้อก็นอนเว้น
เอามันหล่องง่ายขึ้นบ่วะหรือว่าหล่องเก่าปกติมันเตี่ย
เปลี่ยนเลย
แม่นบ่ มองใดก็เสียบปูค้อนนี่จะให้ไหม
แม่นแม่นเปลี่ยนเป็นอันเก่าเลย
ของเขาเชื่อมปลาเอาเลยเสียเดี๋ยวมันขาดอะไร
เปลี่ยนหมดเลย
อืมเปลี่ยนคอใหม่
นี่อันนี้อันนี้มันเป็นเลทแล้วล่ะแต่ว่าก็จะมีจุดอยู่ ขนาดเลทได้เลย นี่
ใช้งาน
ห้อยเชื่อมห้อยปะมันหลายมัน มันบางนะ
ปะ จะเปลี่ยนกับแผ่นพันกว่าบาทเลย
ไม่มั่นใจเป็นทางมากเลย
ไปซื้อ อันอันนี้ว่ามัน ใส่ของรถ ใหญ่บ่เนี่ย เห็นบ่ คอสปีเอตัวนิ้วกวักนะ
ว่าเพิ่นเฮ็ดเฮาเอี่ยงบ่ใหม่เพิ่นว่า
เอาอย่าง
เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดเฮาอย่างนั้น อันนี้
โอ้ได้มาโอ้บ่ขี้ได้ดอกเสีย
มันบ่ได้ใส่พัดลมด้วยนะ
เคียงดีบ่เนี่ย
ฮะ
ใส่
อ๋อเฮ็ดปีเฮ็ดใส่เพื่อใส่พัดลมเหมือนกันนี่
แม่นใส่รถ บ่ใส่น่ะขาย เห็นบ่คันนั้นใส่บ่
ว่ามันเป่าเป่าไว้เพิ่นจ้ะ
เป่าออกพุ่นก็ได้ ใส่สุดถ้าว่าเป่าออกเพียงก็ตีกลับคือเก่าเด้อ
คือได้พัดลมไปใช่ปะ คือพัดลมหายอยู่นี่
บอกไอ้ฟักอยู่น่ะแล้วว่าสิซื้ออยู่ แต่ตัวดูดนี่ก็ได้น้อยนึงแต่เป่าออกจากหน้า
ไอ้มันดูดอหย่างซื่อๆ
บอกว่าหัวแอไป
อืม
เห็นลายอยู่ด้วยหัวแอ
ผมรู้เขาจะมาติดใส่ถาดเพราะว่ามันตันเดียวแต่ว่ามันมีคนรักษานะ
เอียงตันเลย
เพิ่นว่าแผงมันตันเดียวมันพังเลย
โอ้ย ถ้าเป็นพังเลี้ยวรถตัดอ้อยจะบ่ไปไว้ก็บ่
ผมว่ามันอยู่ที่นั่นเนาะ
แม่นบ่ อยู่ที่เขาดูแลแหละ คิดผู้เดียวแต่แต่สอง
แต่ก็ก็แก๊กอยู่สมีแล้วเนี่ยมันงานหลายอย่างเนาะเจ้าของบ่ได้เฮ็ดเป็นอย่างเดียว
อะไรทึกถือว่าในเน็ตให้ฟังให้ฟัก โอ้นี่ถอดไว้แต่นะเชื่อมติดเลยแต่นะ เจ็ดสิบเริ่มงาน
เสือดำนะที่ช่างเสือดำจับมาห่อนนะ
เออออกเกลือไหมอ่ะ โอ้ทายนี่เฮ็ดพานกัน
จังว่าเดี๋ยวลองลองมือกันเฮ็ดแบบฝึกๆกันทั้งงบประมาณเมื่อไหร่
เฮ็ดไปเห็นบ่ไอ้พิตะ พิตะดำซิ่งอ่ะ
อืม
แกก็ เกี่ยวดันผีบอก <laughs> ก็ได้ดีเยอะแล้วล่ะเขาแก ไปเรื่อยๆอ่ะ
มันบางคนเฮ็ดบ่เป็นหรอกเจ้าของคิดว่าเจ้าของเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดได้อยู่นะ
เบิ่งงามหัวเขาบ่เป็นที่จ้อยไอ้เขาได้ไปตัดให้ตอนนั้นน่ะ มันก็ใช้ได้อยู่ด้วยล่ะใครก็บ่มี
แต่ว่าเบิ่งกำลังเบิ่งองศามันสิเป็นจั่งใดกัน
ต้องดัน พ่นสีบ่ปะเนี่ย
ฮ้อน
นะครับ เกี่ยวดันเสียก๊อต สูตรก๊อตโมดิฟาย
จับสูตรผู้นั้นมาใส่ผู้นี้
เฮ็ดไปแล้วล่ะนี่
มันมา
วันที่สองเกี่ยวอยู่ไส
ฮะ
เกี่ยวอยู่ไสวันที่สอง
โรงเรียน
โอ้ยเรียนมาเบิ่งนำมา ไอ้ฟ้าก็ลงวันที่ห้าซั่นไปเบิ่งนำได้เด้อ
มันมีวันที่ วันที่สองมันบ่วันที่ห้านี่เพิ่นให้ไปเกี่ยวอยู่บ้านพืช
โอ้คือที่
ประมาณยี่สิบกว่าไร่
โยกไกลแท้
ของมันพี่น้อง
อย่าว่าไปจอดยาวเด้อบัดนี้เนี่ย
ฮะ
อย่าว่าไปจอดยาวเด้อเถอะ
บ่ก็เกี่ยวบ่ก็ไปไปตัดเกี่ยวไปแล้วก็สิมาแต่ว่า
งานงานบ่อย่างงานมันหลายหั่นดอก
วันที่หกวันที่เจ็ดนี่ถ้าบ่ทันก็สิขอเพิ่นมาลงต่อเลยอยู่ในภู
คือเพิ่น
เพิ่นบอกไว้
นี่พูดเลย ผู้เวียงคุณน่ะ
อืม งานเมืองส่งบ่ถึงเดือนปานใดดอก แต่มีก็มีบางคนที่เขาอันนี้แล้ว
เขาเริ่มอันนี้ละ
แต่มันสิเป็นจั่งใดก็บ่รู้
อืม มันครบอยู่แล้ว บ่ใส่คอสปริงเด้อแต่ว่าคอมขึ้นใหญ่กว่ากันหลายแล้วว่ะเสีย เขาเจ็ดสิบก็พอ หกสิบอ่ะ แม่นบ่
พอๆกันนะ
โอ้ทุกใหญ่กว่ากันอยู่ โอ้แต่ก็สูสีว่ะ
สูสีมันมีว่าหลายเหรอ
ต้องเป็นหรือว่าเอ็กเซสซอรี่มันหลาย
อืม
นี่ทรงไง ทำงามครับ เจ็ดสิบ G Plus บ่
เจ็ดสิบ G Pro
Pro เจ้ วันนี้ตัวใดนะ
ตัวนี้ล่าสุดเจ็ดสิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบตัวนี้ก็เป็น
เจ็ดสิบ
G Pro ล่าสุด
อ๋อ
มันเป็น G ก็เป็น G แล้วก็เป็น G Pro
อันนั้นเด้อีหยังก็
ไอ้ G พัด
คลิกคลิกอีหยังกันเด้
G คิดนี่คือมันเป็นพวกไอ้เรียกว่าไงดาวเทียมอ่าเขามาซอย
คล้ายๆโดนเขาแต่ อืม
ซอยเบิงซอยหยังก็จะมี
อืม
มันจะมีถ้าเป็นปัจจุบันจะเป็นเจ็ดสิบเจ็ดสิบ G Pro G สิบ Pro มันว่าก็คือเป็นตู้แบบท้องกระสอบก็เป็นเจ็ดสิบ
อืม
G Pro เจ็ดสิบ G Pro Cabin
คล้ายๆบินเนี่ยหัวแอร์เนาะ
เจ็ดสิบ G Pro Cabin คิดคิดนี่คือเอาระบบนั่นนะของมาซอย
เป็นดาวเทียมดิ
อืมประมาณนั้น
ช่วยดาวเทียมดิ ไป โอ้ บ่ ใกล้แล้วเหรอจ้า กินได้สเตียนเดียว
เมื่อน่ะฝนตกใส่ซื้อเลยเนี่ยซ้ำนี่ฝนตกมือฝนตกน่ะ
อืม
โอ้จะไม่รู้แบบนี้จังว่าจะลังเบิ่งอยู่สักวันก็ลองลอง ตั้งหมดที่เรา
มันเสียงตึ๊ดตึ๊ด
อันอันนี้ละ ตัวกูโพ
อืม โอ้เป็นดันดีอยู่
แต่ว่าอันนี้เป็น บ่บ่เหมือน ไม่ต้องดัดตัวนี้เข้ามาอีก
ให้มันงงลงแต่
อืม
องศาได้ท่อกันอยู่เตี่ย ตรงตรง
กะว่าเอาให้มันใกล้เคียงองศาเก่ามันล่ะ
เขาก็งึดเนาะเป็นอย่างคือบ่ออกแบบ ว่าคือของเขาเจ้ารถเนาะ
คือบ่เปลี่ยนเป็นเกลียวดันบ่รถนะ
<laughs> เยียวดันคอสปริงนะโอ้ ขายดีแต่พื้นแต่พื้น
แต่มันก็ทรงเบิ่งทรงมันก็ทรงกึ่งกึ่งข้อสปริงอยู่นะ แต่ว่าก็บ่แม่นข้อสปริง
มันคืออหย่าง
มันเป็นสปริงฝั่งในแต่ มันเป็นกึ่งข้อสปริงนี่ไง ขยับได้นิดหน่อย แม่นบ่
เป็นคล้ายๆตัวดึงโซ่ แม่นบ่ นี่เด้เด้เด้ โอ้ บุดปรับตึง มันดิ้นได้บ่ ลองเบิ่งอะครับ
ขนาดจะดิ้นได้นั่นในช่วงช่วงดิ้นมันน่ะ
แสดงว่าดิ้นได้เล็กน้อย
แม่นดิ้นได้เล็กน้อยเหมือนเหมือนเป็นกึ่งข้อสปริงเลยนะ
อืม อันนี้ไปอย่างไปเบื้องข้างเลย
แม่นไปเบิ่ง
กระจก นะครับ ลำซ้ำเสียก๊อตสองคัน เอาครับ ลาไปก่อนเมื่อนี้ครับ ติดตาม ใหม่ครับ